สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเรวดีอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเศรษฐศาสตร์ เรื่องสถาบันการเงิน นักเรียนคะในในหน่วยของสถาบันการเงินน่ะเมื่อเราเรียนแล้วนักเรียนสามารถที่จะบอก อธิบายความหมายประเภทและความสำคัญของสถาบันการเงินที่มีต่อระบบเศรษฐกิจได้ สอง นักเรียนสามารถอธิบายบทบาทหน้าที่และความสำคัญของธนาคารได้ สาม อธิบายความสำคัญระหว่างสถาบันการเงิน ผู้ผลิตและผู้บริโภคได้ สี่ นักเรียนสามารถนำความรู้จากการศึกษาที่เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับสถาบันการเงินไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในส่วนของ เนื้อหาเกี่ยวกับสถาบันการเงินนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนแล้ว นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยมีสถาบันการเงินที่ปรากฏอยู่ มีสถาบันการเงินอะไรบ้าง และที่สำคัญนักเรียนสามารถตอบคำถาม และทำแบบทดสอบหลังจากการเรียนแล้วนะคะอ่ะพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ความหมายของสถาบันการเงิน สถาบันการเงินหมายถึงองค์กรหรือสถาบันที่ดำเนินงานทางการเงิน มีหน้าที่ที่สำคัญก็คือ รับฝากเงินและให้กู้ยืมเงิน ซึ่งเป็นการรวบรวมเงินจากผู้ออมไปยังผู้ลงทุน ตลอดจนทำหน้าที่ทางด้านการซื้อขายหลักทรัพย์และอื่นๆนะคะ และหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับสถาบันการเงิน เกี่ยวกับผู้ออมและผู้กู้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้มีเงินออม สถาบันการเงินและผู้ต้องการกู้นั้น เมื่อเรามีเงินออมนะคะ คุณครูสอนนักเรียนเสมอว่า คุณครูอยากให้นักเรียนมีเงินออมเพื่อใช้ในวันข้างหน้า ถ้าเรามีเงินออม เราก็นำเงินออมตรงนี้ ไปนำฝากกับสถาบันการเงิน และสถาบันการเงินก็มีหน้าที่ในการเอาเงินที่เราไปออมเนี่ย ก็ให้กู้สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะกู้ ผู้ต้องการกู้จะต้องเสียดอกเบี้ยให้กับสถาบันการเงิน และผู้ที่มีเงินออมได้อะไรบ้าง ผู้มีเงินออมก็จะได้ดอกเบี้ยที่เรานำเงินไปฝากนั่นเองค่ะ ส่วน ส่วนในอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของความสำคัญของสถาบันการเงิน มาดูกันว่าสถาบันการเงินมีความสำคัญยังไง หนึ่ง เป็นการสื่อกลางในการติดต่อด้านเงินระหว่างผู้ออมกับผู้ที่ต้องการ สินเชื่อกู้ยืมนะคะ แล้วก็สองเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับผู้ประกอบการ สาม ระดมเงินออมออกภายในประเทศ ทำให้พึ่งเงินทุนจากต่างประเทศได้น้อยลง แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราสามารถที่จะนำเงินตรงนี้มาพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ให้ก้าวหน้าอย่างมีเสถียรภาพนะคะ ในส่วนของประเภทของสถาบันการเงินนักเรียนมามาทำความรู้จักกันนะคะ สถาบันการเงินแบ่งออกได้หลายประเภท แต่มันมีเกณฑ์ที่กำหนดไว้ดังนี้ หนึ่ง แบ่งตามลักษณะของกิจการ ได้แก่สถาบันการเงินประเภทธนาคาร หมายถึงสถาบันการเงินที่ทำหน้าที่รับฝากเงินออมจากประชาชน แล้วนำเงินที่ฝากนั้นไปปล่อยให้ผู้ขอสินเชื่อ ได้แก่ ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หนึ่งจุดสอง สถาบันการเงินประเภทที่มิใช่ธนาคาร ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ บริษัทเงินทุน โรงรับจำนำ บริษัทประกันชีวิต สหกรณ์ออมทรัพย์ บริษัทแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ ในส่วน ในส่วนประเภทที่สอง เราจะแบ่งตามหน้าที่ในการดำเนินการ หนึ่ง ได้แก่สถาบันการเงินทั่วไป หมายถึงสถาบันการเงินที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมต่างๆทางการเงิน สองจุดสอง สถาบันการเงินประเภทที่มิใช่ธนาคาร ได้แก่อะไรบ้าง นักเรียนมาดูกันนะคะ ได้แก่บริษัทเงินทุน โรงรับจำนำ บริษัทประกันชีวิต สหกรณ์ออมทรัพย์ บริษัทแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ สาม แบ่งตามอายุหลักทรัพย์ ได้แก่ สามจุดหนึ่ง สถาบันการเงินในตลาดเงินนั่นเอง เป็นสถาบันการเงินที่ออกหลักทรัพย์และซื้อขายหลักทรัพย์ที่มีอายุครบกำหนด ไถ่ถอนไม่เกินหนึ่งปีนั่นเอง ได้แก่ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือที่เรียกพวกเราเรียกว่าธกสนั่นเองค่ะ สามจุดสอง สถาบันการเงินในตลาดทุน เป็นสถาบันการเงินที่ออกหลักทรัพย์ที่มีอายุกำหนดไถ่ถอนมากกว่าหนึ่งปี เช่น พันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้นั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ ประเภทการแบ่งตามหน้าที่และลักษณะการดำเนินชีวิตหลักตามกรอบของกฎหมาย ได้แก่ สี่จุดหนึ่ง สถาบันการเงินที่เกี่ยวกับการรับฝากเงินได้แก่ ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ สหกรณ์ออมทรัพย์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สี่จุดสอง สถาบันการเงินที่มีสัญญาผูกพันกับแหล่งเงินทุน เป็นสถาบันการเงินที่สร้างเครื่องมือทางเครดิต ที่มีลักษณะเป็นสัญญาผูกพันกับผู้ฝาก เช่น บริษัทประกันชีวิต กองทุนประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ไปนะคะ สี่จุดสาม สถาบันการเงินที่ออกเครื่องมือทางการเงินเพื่อระดมทุน เป็นสถาบันการเงินประเภทนี้นะคะ จะใช้วิธีการระดมทุนโดยการออกเครื่องมือเงินประเภทต่างๆ เช่น ตั๋วสัญญาให้เงิน หุ้นกู้ เพื่อให้ประชาชนที่จัดซื้อไว้ เพื่อเป็นการออมทรัพย์ โดยให้ดอกเบี้ยสูง ได้แก่อะไรบ้าง ดูนะคะ ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทเงินทุน บริษัทเครดิตฟองซิเอ สี่จุดสี่ สถาบันการเงินที่มีหน้าที่หลักในการให้สินเชื่อ เป็นสถาบันการเงินประเภทนี้จะมีลักษณะการปล่อยสินเชื่อ หรือปล่อยเงินกู้ เป็นหลักนั่นเองค่ะ เช่น โรงรับจำนำ บริษัทเงินทุน ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะ สถาบันการเงินที่สำคัญที่เรารู้จักกันมาดูกันว่ามีธนาคารอะไรบ้าง ในรูปแบบของธนาคารถ้านักเรียน สังเกตนะคะ ในในชุมชนของเราหรือในจังหวัดของเราจะมีสถาบันการเงินประเภทธนาคาร ได้แก่ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารพาณิชย์มีหน้าที่หลักในการรับฝากเงินจากประชาชนทั่วไป และให้กู้ยืมเงิน โอโอนเงิน ซึ่งเป็นสถาบันการเงินที่สำคัญของประเทศมาก เนื่องจากเป็นสถาบันการเงินที่สามารถระดมเงินฝาก และก็ให้สินเชื่อนะคะ แก่สถาบันการเงินในรูปแบบอื่นๆนั่นเอง นะคะ สถาบันการเงินที่นักเรียนรู้จักกันมาก ในรูปแบบของธนาคารก็คือธนาคารออมสิน นักเรียนจะหลายคนเลยจะไปใช้บริการในส่วนของธนาคารออมสินนะคะ เป็นสถาบันการเงินของรัฐบาลที่ทำหน้าที่ระดมเงินจากประชาชน และนำเงินที่ไป ให้รัฐบาลเนี่ยหรือรัฐวิสาหกิจกู้ยืมเพื่อไปใช้ในการลงทุนในการพัฒนาประเทศนะคะ ต่อไป บริษัท ธนาคารประเภทหนึ่งที่ส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำเกษตรกรหรือในการลงทุนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่เราเนี่ยจะไปใช้บริการมาก ก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนั่นเองนะคะ เป็นสถาบันการเงินที่ทำหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเกษตร การประกอบอาชีพนะคะ เกษตรกรและสถาสหกรณ์การเกษตรนะคะ ในในช่วงของการให้ให้กู้ยืมเงินไปลงทุนนั่นเองนะคะ ในส่วนที่ต่อไปก็คือประเภทที่สี่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ เป็นบริการสินเชื่อสำหรับ การให้ประชาชนนะคะที่มีรายได้ค่อนข้างน้อยนะคะ หรือค่อนข้างจะมีฐานะปานปานกลางที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัย เราก็สามารถกู้เงินตรงนี้จากธนาคารอาคารสงเคราะห์ไปสร้างที่อยู่อาศัยหรือ ไปหาที่ดินในการประกอบอาชีพได้นะคะในส่วนของธนาคารอาคารสงเคราะห์จะก็จะเอื้อในส่วนตรงนี้ประเภทที่ห้าเป็นธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลังนะคะที่ทำหน้าที่ให้บริการด้านธุรกรรมทางการเงินแก่ประชาชน โดยทั่วไปคล้ายกับธนาคารพาณิชย์นั่นเองโดยใช้ระบบและรูปแบบทางการเงินตามหลักศาสนาอิสลามนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูกันในประเภทของธนาคารอาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยดูดูชื่อก็รู้นะคะก็ว่าเป็นในในรูปแบบของสถาบันการเงินการเงินเฉพาะเพื่อเป็นการเงินทุนสำหรับแก่ผู้ดำเนินธุรกิจในการส่งออกและนำเข้านะคะเจ็ดบริษัทหลักทรัพย์ทำหน้าที่เกี่ยวกับการซื้อขายหลักทรัพย์โดยเป็นนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์และเป็นที่ปรึกษาในการลงทุนนั่นเอง นะคะ ในในประเภทที่แปดเป็นธนาคารที่มีชื่อว่า Credit Foncier เป็นสถาบันการเงินจัดหาเงินทุนหรือระดมเงินทุนเพื่อระดมเงินออมโดยการรับฝากจากประชาชน โดยออกตั๋วสัญญา ใช้เป็นหลักประกันแล้วนำเงินที่ได้ไปลงทุนหาผลประโยชน์นั่นเองนะคะ ประเภทที่เก้าบริษัทประกันชีวิตในในตอนนี้นะคะ ประชาชนส่วนใหญ่ต้องการหลักประกันชีวิตเพราะว่าชีวิตของเราก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ในการดำรงชีวิตประจำวันบริษัทนี้จะมีมีมีการแพร่หลายกันมากทำหน้าที่ระดมเงินออมจากประชาชนในในรูปของการขยายกรมธรรม์ประกันภัยโดยผู้ซื้อต้องจ่ายเบี้ยประกันภัยนะคะเป็นงวดงวดตามข้อตกลงหรือเวลาที่กำหนดกันไว้นะคะ ในส่วนของที่สิบนะคะลำดับที่สิบก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์จัดตั้งขึ้นโดยสมาชิกของหน่วยงานต่างๆร่วมถือเป็นร่วมถือหุ้นทำหน้าที่ฝากเงินของสมาชิกให้และให้ดอกเบี้ยตอบแทนนั่นเองประเภทที่สิบเอ็ดโรงรับจำนำประเภทนี้สำคัญเลยสำหรับคนที่มีปัญหาด้าน ด้านสถาบันการเงินหรือการการใช้ชีวิตเงินไม่เพียงพอโรงรับจำนำเป็นสถาบันการเงินขนาดเล็กทำหน้าที่รับจำนำและก็โดยเอาสินทรัพย์จากประชาชนที่ขอกู้ยืมนะคะโดยมีข้อกำหนดระยะเวลานั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าธนาคารที่มีความสำคัญถือเป็นธนาคารกลางที่มีหน้าที่คอยคอยดูแลควบคุมที่เรามีชื่อเรียกตามชื่อเลยก็คือธนาคารกลางคือธนาคารแห่งประเทศไทย Bank of Thailand นะคะมีบทบาทหน้าที่ก็คือเป็นธนาเป็นนายธนาคารของรัฐบาลธนาคารแห่งประเทศไทยจะรับฝากเงินจากรัฐบาลจากหน่วยหน่วยงานราชการต่างๆจ่ายเงินตามคำสั่งเบิกจ่าย เป็นแหล่งเงินทุนให้กับรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจกู้ยืมรับซื้อตั๋วเงินคลังและพันธบัตรของรัฐ สอง ทำหน้าที่ในการควบคุมปริมาณเงินของประเทศให้อยู่ในปริมาณที่พอพอเหมาะนั่นเองค่ะนักเรียน ในส่วนหน้าที่ที่สามคือออก ออกธนบัตรใหม่ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดพิมพ์ ธนบัตรลายใหม่ทำลายธนบัตรที่ชำรุดไป ธนาคารแห่งประเทศไทยทำหน้าที่จัดพิมพ์นะคะเพื่อให้เงินเนี่ยหมุนเวียนโดยใช้เทคโนโลยีนักเรียนจะเห็นตามภาพนะคะใช้เทคโนโลยีที่พิมพ์ขั้นสูงเพื่อป้องกันธนบัตรปลอมซึ่งใครที่ทำธนบัตรปลอมก็จะถือว่าเป็นคนที่ทำผิดกฎหมายอย่างรุนแรงมีบทลงโทษร้ายแรงนะคะดังนั้นในส่วนของหน้าที่ที่สี่ของธนาคารกลางก็คือดูแลการซื้อขายเงินตราระหว่างประเทศนะคะแล้วก็เป็นนายธนาคารของสถาบันการเงินต่างๆนะคะสุดในเรื่องของหน้าที่ที่หกก็คือดูแลควบคุมการตรวจสอบสถาบันการเงินต่างๆอยู่อยู่ในการกำกับเป็นต้นเช่นวัดธนาคารพาณิชย์บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์บริษัทแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศได้ดำเนินกิจการอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าที่ที่เจ็ดบริหารจัดการหนี้สาธารณะโดยทำหน้าที่จัดการเกี่ยวกับเงินกู้ของรัฐบาล รัฐวิสาหกิจ ให้คำปรึกษาข้อเสนอแนะต่างๆนะคะมาดูความสำคัญนะคะ สาระความรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวคุณครูจะบอกเกี่ยวกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้ดำเนินการขึ้นเมื่อวันที่สิบธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่บนถนนสามเสนแขวงวังบางขุนพรหมเขตพระนครนะคะ ถ้านักเรียนผ่านไปนักเรียนก็สังเกตนะคะความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันการเงินกับผู้ผลิตและผู้บริโภคสถาบันการเงินทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคโดยระดมเงินออมจากประชาชนแล้วนำเงินออมนั้นมาปล่อยเป็นสินเชื่อให้กับผู้บริโภคตามวงจรที่คุณครูปรากฏนะคะ ไม่ว่าภาคครัวเรือนหรือผู้บริโภคเมื่อมีรายได้ก็จะมีการจัดสรรรายได้ไว้บริโภคเป็นส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือเราก็นำไปเก็บไปออมเช่นเก็บเป็นเงินสดหรือนำไปฝากกับสถาบันการเงินเช่นสถาบันการสถาบันการเงินรูปแบบต่างๆธนาคารพาณิชย์ซื้อพันธบัตรทำประกันชีวิตเป็นต้นโดยสถาบันการการเงินนะคะนักเรียนจะให้ผลตอบแทนกับผู้บริโภคในรูปแบบที่เราเรียกว่าดอกเบี้ยนั่นเอง ผู้ผลิตทำการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินซึ่งเป็นเงินออมของผู้บริโภคไปลงทุนในระบบเศรษฐกิจการลงทุนของผู้ผลิตนับว่ามีความสำคัญ มากในการขยายเศรษฐกิจ เพราะการทำให้เงินออมที่เก็บไว้ในสถาบันการเงิน มีการหมุนเวียนนำนำออกมาใช้ มีการจ้างแรงงาน มีการผลิตสินค้าออกมาวางจำหน่าย เกิดการติดต่อทางธุรกรรมซื้อขาย ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับในเรื่องของหน่วยสถาบันการเงิน นักเรียนที่ฟังคุณครูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีแบบทดสอบ มีความรู้ให้กับนักเรียนนะคะ ทำได้ไหม นั้นลองลองมาดูกันค่ะว่ามีคำถามความรู้หรือสาระน่ารู้อะไรบ้าง สำหรับเนื้อหาคุณครูเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ